เริ่มต้นมายังไงคะ
ค่ะ ก็เป็นที่จริงอ่ะเป็นซีรีส์จากจีนที่เขาเอามารีเมคเอ่อ
อ่า
Nothing But thirty ทีเนี้ยมีทั้งหมดรู้สึกว่าจะประมาณ สี่สิบ อี พี เนาะแล้วเขาก็มารวบย่อให้เหลือเป็นเป็นเอ่อสองซีซั่นซีซั่นละสิบตอน
เอ่อความยากง่ายเป็นยังไงบ้างคะ นอกจากที่ต้องเป็นซีรีส์รีเมคด้วยแล้วเราก็ต้องมาเล่นกับในบทที่แตกต่าง
ค่ะ เออเอาสำหรับตัวกี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับตัวกี้อะส่วนมากอะที่ผ่านมาแล้วทุกคนก็จะเห็นว่าเราเล่นเป็นแบบ comedy rom-com บ้างอะไรบ้าง ผีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแทบเรียกว่าไม่เคยเลยดีกว่า ไม่เคยดราม่าแบบทั้งเรื่องขนาดนี้อะค่ะ ก็เลยพอเรามาอ่านบทอะแล้วเรารู้สึกว่าเออมันมันดราม่าแบบหนักดี แล้วก็มันเป็นดราม่าที่คนเข้าถึงได้ง่าย เป็นปัญหาชีวิตที่ very classic อะ
อ่า
เป็นปัญหาชีวิตที่แบบ so classic แล้วก็เอ่อหลายคนน่าจะสามารถแบบคือมันเอา
relate
relate ได้ง่ายอะไร
คือปัญหาชีวิตในครอบครัวว่างั้นเถอะ
ใช่ปัญหาชีวิตครอบครัวคู่สามีภรรยา
คู่คู่สามีภรรยา
คนที่มีลูกแล้ว เอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
มันก็เลย คิดว่าคนไทยน่าจะชอบอะไรแบบนี้ด้วย
เออแล้วของมุกดาล่ะคะ
ไม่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 เคยมีโอกาสได้เล่นแบบนี้อะค่ะ
อ่ะแล้วมุกดาล่ะลูกเป็นยังไง
ค่ะของหนูก็จะเป็น ในเรื่อง drama เหมือนกันค่ะคือก่อนหน้านี้เราก็เล่น drama มามาค่อนข้างประมาณนึงแล้วแต่ว่าเรื่องนี้มันจะยากขึ้นตรงที่ว่าเหตุการณ์ drama ในเรื่องนี้มัน เราไม่เคยเจอแล้วมันมันยากมากๆที่
เออ
อ๋อ
ผู้หญิงคนหนึ่งจะจะเจอในชีวิต
เคยไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้มา
ใช่ค่ะไม่ไม่ไม่เคยมีจริงๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ อ่าเป็น
dark เนาะ
ด้วย dark คือบุษบา
เออ
dark มากคือเขาโตมากับไม่มีเลยแล้ววันหนึ่งเขาพยายามทำทุกๆอย่างให้ตัวเองมี แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะพยายามจะอยู่ในจุดที่สูงสุดตลอดเวลามองหาสิ่งที่ดีที่สุดอยากอยากได้สิ่งที่ดีที่สุดมาประดับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทุกอย่างเป็นสิ่งที่ไกลตัวมากๆก็เลยรู้สึกว่า character เนี้ยมันเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็ยากมากๆแล้วก็ไม่เคย
ต้องเค้นเค้นอารมณ์มากเลยเพราะเราต้องพัวพันกับผู้ชายหลายคนอยู่เหมือนกันสำหรับมุกดาใช่ไหม
ว้าวมาก
คำถามคำถามดูคุ้มนะ
เอ่อถ้าพูดถ้าพูดก็จริงค่ะด้วยด้วย character อย่างที่บอกว่าคือด้วยบุษบาทำงานเป็นอ่าคนขายขายของ luxury ซึ่งซึ่งซึ่งเขาก็ต้องทำยอดนู่นนี่นั่นเขาก็เจอคนเป็นเรื่องปกติค่ะแต่ว่า
อ่า อ่า อ่า
เขาก็มีความหวังว่าวันหนึ่งเขาจะได้เจอกับคนที่ดีความรักที่ดีมีเงินหรือว่าอะไรแบบนี้ด้วยฉะนั้นทางเดินของเขาเขาก็เลยแบบมองแต่ว่า ฉันจะทำไงฉันถึงจะได้สิ่งนั้นแล้วแล้วเขาก็ลืมมองสิ่งรอบข้างไปจนทำให้เขาเดินทางผิดอะไรแบบ
เรื่องนี้เส้นเรื่องมันเป็นยังไงครับตัวละครแต่ตัวมันเกี่ยวโยงกันยังไงอะฮะ
คือเส้นเรื่องอะต้องบอกว่ามันมีทั้งหมดสามเส้นเรื่อง เส้นเรื่องของพี่กับพี่พุทธเส้นเรื่องของโมกกับ
อืม
หลายๆคน
อ่า
แล้วก็มีมิ้นท์ชลิดาอีกคนหนึ่งที่มีเส้นเรื่องเส้นเรื่องของเขาก็จะประมาณแบบว่าเอ่อคู่ที่เหมือนแบบแต่งงานกันมาตั้งแต่แบบวัยรุ่นแล้วก็หลังๆเริ่มแบบหมด passion เรื่องคู่เรื่อง passion เรื่องการใช้ชีวิตตัวเองแล้วก็มีการแบบ เปลี่ยนผ่านมีหนุ่มเข้ามาหนุ่มหนุ่มหนุ่มเด็กเข้ามาอะไรอย่างนี้ในโซนจุดโซนของเขาของเราก็อย่างที่บอกว่าเป็นแบบปัญหาชีวิตของวัยที่แบบว่ามีลูกมีสามีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นสามเส้นเรื่องแต่มันก็จะมีอะไรที่มาเกี่ยวโยงกันเพราะว่าตัวละครสามตัวเนี้ยมาปามาเจอกันในร้านหินก็จะสายมูอีก
สามเส้นเรื่อง อ๋อ
ก็มีการเจอกันเพราะว่า มีการมูหินก็เลยรู้จักกัน
อ่า อ่า
ค่ะก็เลยมีการแบบปรึกษาเรื่องความรักของกันและกัน
เล่นไปแล้วรู้สึกเป็นไบโพล่าเองไหม
ไม่ได้เป็นไบโพล่านะแต่ว่าแค่แบบว่ามันเหนื่อยจังเลยอ่ะมันแบบด้วยความที่เวลาแบบมันเล่นอะไรที่มันเครียดเครียดแล้วมันแบบว่า มันเหมือนมันใช้พลังมันกิน เหมือนโดนสูบวิญญาณออกไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปกติเราไม่เคยแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเหนื่อยขนาดนี้มาก่อน พอแบบเสร็จปุ๊บนี่คือแบบต้อง ช่วงวันวันที่ไม่ได้ถ่ายอะค่ะคิวที่ไม่ได้ถ่ายคือต้องแบบ recharge พลังตัวเองเลยอะไม่อย่างนั้นนี่คือแบบว่าเฮ้ยฉันจะนอนตายแล้วหายไปจากโลกนี้อะไรอย่างนั้นเลยเหรอเออมันเครียดมากเลย
อ่า ที่ในเรื่องของ love scene นะเรื่องนี้มันต้องมี love scene แน่
มีมี love scene ด้วยค่ะ
เออ อย่างอย่างของกี้มี limit ขนาดไหนสำหรับ love scene ในการเล่นในเรื่อง
ก็คือของที่มันก็อยู่ใน limit ที่เรา เราคือคือเราไม่ได้คิดหรอกแค่ว่าเราเราอ่านในบทแล้วก็แบบพอจะแบบนึกนึกภาพนึก feel ออกอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็โอเคอยู่ใน scope ที่เรากำหนด
ต้องปรึกษาคุณสามีก่อนไหม
ไม่ไม่ต้องบอกไปเลย
ไม่ต้อง
ก็คือเซอร์ไพรส์เลย
ก็คือคือไป
ไม่ต้องบอก
ก็คือได้เห็น
ได้เห็นพร้อมกัน
ได้ได้เห็นเป็นเป็นนี่เลย พร้อมกัน อ่ะ
ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า
อ่า
อย่างอย่างอย่างมุกล่ะ
มุกดาล่ะ
เออมุกล่ะ
มุกดาต้อง
มุกดา
หลายคนไหม
เตรียมตัวแค่ไหน เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะ
ใช่
แต่ละคนคือเอลิสหมดเลย
เออ
จริงๆตอนอ่านบทก็รู้รู้ประมาณนึงแล้วค่ะ
รู้ชะตากันหมด
รู้ชะตากรรมประมาณนึงแล้วว่าต้องเจอหนึ่งสองสาม
เออ
แต่ว่าด้วยด้วยบทนะคะมันมันดำเนินไปให้ถึงจุดนั้นอยู่แล้ว คือถามว่าเราเต็มที่ไหมมันเราเต็มที่อยู่แล้ว แล้วก็โชคดีด้วยที่พี่ๆทุกคนที่ที่เล่นกับมุกอะค่ะเขาเขามีจังหวะเขามีอะไรต่างๆที่ save เราด้วยทำให้มันภาพมันอาจจะจริงมากๆ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะมันหลบหมดเลย
อ้าว
ใช้มุม
หลบ
อันนี้พูด safe
กล้อง
ไอ้อันนี้พูดจริง
เออ
อ๋อเล่น safe
พูดดังๆใช่แต่ว่าถามว่ามันมีการถือไหมมีค่ะแต่ว่ามันมันมีเรื่องเทคนิค
อืม
อ่
ช่วยเยอะมากมัน
อ่า
า
เลยทำให้ภาพสมจริงขึ้นมา
ไม่มี stand-in
ไม่มี stand-in ค่ะ แต่ว่าแต่ว่ามีการแบบ มันจะมีจังหวะช่วยค่ะ ที่มันเหมือนจะโดน
เออ
แต่ว่ามันก็แค่แบบ
อ่าเชียว
เชียร์
อันนี้มันคืออ่ะพูดง่ายๆคือมันคือ limit ของเรา
มี limit ด้วย
เล่นกับหนุ่มคนไหนรู้สึกว่ายากสุดอะคะมุกดาเข้าฉากไหนยากรู้สึกยาก
พี่อนันดา
เออ
แต่แต่ว่าพี่อนันดาพี่อนันดาเพราะว่า
คิดว่าคุณยิง
ด้วยความพี่อนันดาเป็นรุ่นใหญ่เนาะเราเราเลยเกรงเป็นพิเศษ แต่ว่าพี่อนันดาเป็นเป็นคนที่ถ่ายเร็วที่สุดผ่านเร็วที่สุดเพราะพี่อนันดาช่วยหนูเยอะมากเพราะพี่พี่และพี่อนันดารู้จังหวะแบบ จังหวะ love scene แบบ เขารู้จังหวะนี้นะ
ประสบการณ์เขามากกว่าเรา
คือ เขาหลบให้หนูแบบหมดเลยอ่ะแบบโดนน้อยน้อยมากๆแล้วแบบก็ดีใจมากๆที่แบบพี่เขาช่วยด้วย
เอาเอาแล้วมุกดาอย่างอย่างร่วมงานกับกับมาร์กี้อะคะกับมินนี่เป็นไงบ้างถือว่าเป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะที่ร่วมงาน
อยากให้ให้เราสองคน
ครั้งแรก
ครั้งแรกครั้งแรกทั้งทั้งกี้แล้วก็มิ้นไม่เคยร่วมงานกับมุกดา
ครั้งแรก ใช่อันนี้เป็นโปรเจกต์แรกที่เจอพี่พี่กี้แล้วก็พี่มิ้นก็ตื่นเต้นมากๆค่ะตอนตอนที่รู้ตั้งแต่ตอนแรกเลยก็ดีใจ
เลย
ดีใจมากๆที่ได้เจอ
เช่นกันเราก็ตื่นเต้นนะเพราะเราไม่ได้แบบถ่ายละครมาสักพักนึงอะไรอย่างเงี้ยพอแบบเข้าฉากก็รู้สึกแบบตื่นเต้นแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าด้วยอะไรมันก็
อ่า
มันก็โฟลว์ของมันดีเนาะ
ใช่เพราะด้วยตอนแรกพี่มิ้นก็แบบชวนคุยพาแบบไปเราไปกินข้าวกันไหมเดี๋ยวเราเจอกันก่อนเราจะได้แบบไม่ไม่มีการเกรงมากเพราะก่อนหน้านี้หนูก็แอบรู้จักพี่มิ้นมาก่อนค่ะแล้วก็เลยแบบได้รู้จักมากกี้ก็แบบไปกินข้าวละลายพฤติกรรมกันนิดนึง
ไปกินดื่มกินดื่ม
อ่า ice breaking
ละลายเลย
ice breaking ละลายเลยละลายหายไป
ละลายเลย
ฝากเลยค่ะ
อ่าความเข้มข้นที่ชวนติดตามสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
ค่ะก็ต้องฝากด้วยนะคะสำหรับซีรีส์ The Thirsty thirty นะคะสามสิบเพิ่งเริ่มต้นก็เดี๋ยวจะได้ชมกันแล้ววันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนะคะที่
ดิสนีย์ Plus
Disney ใช่
ค่ะก็ยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะรับรองว่าเรื่องนี้สนุกเข้มข้นแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วก็มีนักแสดงเยอะแยะมากมายเลยบอกว่าคุ้มแน่นอนค่ะถ้าได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ